สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม MoshiChan กันอีกแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Anime Guardians กันอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นอัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือ map นี้เขาอัปเดตกันตั้งแต่วันที่แปดแล้วนะ อัปเดตตั้งแต่วันที่แปดประมาณเที่ยงคืนก็คือ อัปเดตประมาณวันกว่านะครับ นี่ก็วันที่เก้า หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วมันน่าจะเปิดประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ตอนนี้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็หลักๆก็จะเป็น map ใหม่นะครับ เห็นไหม map คือค่อนข้างใหญ่เลยนะ แต่ผมว่ามันอาจจะใหญ่เป็นสักใหญ่เกินไปหรือเปล่า แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่ด้วย เป็น rate ใหม่ แล้วก็สกุลเงินใหม่ เป็นสกุลเงินพระจันทร์ แล้วก็มีตัวใหม่ด้วย อ่า ตัวใหม่มาที่ตู้อีเวนต์ นี่มันจะมีสามตัว แล้วก็มีตัวรับตัวหนึ่งนะ น่าจะเป็นที่ผมรู้มาก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ ก็จะมีตัวเก่าๆที่ถูก buff มาอีกเยอะเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ส่วนตัวหน้าตู้ที่เห็นนี่ก็จะมีเมกุมิน อันนี้วิเวียนเหรอ คือตัวอะไรเนี่ย วิเวียน ไม่รู้มาจากเรื่องอะไรนะ แต่ว่าตัวตรงกลางเมกุมิน ตัวซ้ายก็เป็นไอชานะครับ ก็แน่นอนผมอยากได้เมกุมินมาก ผมชอบอัปเดตนี้เพราะว่าเมกุมินเนี่ยแหละนะ โมเดลสวยมากเลยดูดิ โอ้โมเดลเขาทำดีนะครับผม ซึ่ง skill ผมว่าน่าจะเป็น skill แหละมั้ง ก็คงมี nuke อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู ร้านค้าอีเวนต์ใหม่กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าอีเวนต์ใหม่นะครับ นะมีของจิปาถะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนอีเวนต์ก่อนหน้านี้เลย ก็จะมีของ อีโว stat reroll ยาโชคอะไรพวกนี้นะ เหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็ง่ายดีนะ หลักๆก็เขาก็ทำ Quality of Life ของเรานะครับ แล้วก็นี่ Event Honey มันก็เพิ่มมาด้วยเห็นไหมนี่นี่นี่พันหนึ่ง ซึ่ง ระบบ Quality of Life หลักๆก็นี่ เราสามารถกรอกจำนวนเงินที่จะจอกจำนวนที่จะซื้อได้แล้วเห็นไหมนี่ผมซื้อทีละยี่สิบอันได้เลยนะ เออ ค่อนข้างดีนะครับ นี่มีมีนี่แลกด้วย อันนี้คือดีนะครับ เป็นที่ Reroll Artifact ซึ่งเขาแจกมา ห้าสิบ อันในโค้ดนะ เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดใหม่ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมนะผมไหนๆก็มาแล้วก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้เท่าที่ผมรู้ ถ้าเกิดผมได้ตัวใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อีโว ลูเคียแล้วกัน เมื่อกี้ไปนั่งหาอยู่พักหนึ่งนะครับ เรามี อีโว ลูเคียโชว์กันหนึ่งทีแล้วกัน นี่ อ่าเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยวะ เอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย บ้าแล้ว บ้าไปแล้ว อ่า เป็นไง นี่ใส่ เอ็กโซเดีย ด้วยนะครับ ล็อกก่อนเลย โอเค โคตรสวย เราไป reroll stat กันสักนิดนึงแล้วกันนะ reroll stat อยู่ตรงไหนแล้ววะ โอ้ มีร้อยกว่าอันเองอ่ะ มีไม่ค่อยเยอะนะ จริงๆก็อยากได้ข้างล่างนะ ไม่ก็ตรงนี้นะครับผม แต่มีแค่สามร้อยกว่าอันเอง เราไม่เอาแล้วกันนะ โอ้ เอส เก็บไปหน่อย จริงๆ เอส มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากได้เป็นภาษาจีนอะ อาจจะญี่ปุ่นปะไม่รู้ อ่ะในเอส ห้าสิบอันรู้ไหมเนี่ย เราอาจจะคิดผิด ที่เรามันรีนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอเค โอเค <laughs> เกือบแล้ว เกือบคิดผิดแล้ว เพิ่มมานิดนึงก็ยังดี แต่ข้างล่างนี่เดี๋ยวค่อยไปรีนะ นี่รี stat เป็นหมดแล้ว แล้วก็เออ สุดท้ายแล้ว มี raid ใหม่ด้วย อ่ะ raid ใหม่ ซึ่ง ไม่แนะนำให้ลงคนเดียวนะ ด่านมันโคตรจะใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีหลายทางอีกนะแนะนำให้ลงขั้นต่ำคือสองคน ลงขั้นต่ำสองคนคือพอมีภาพผ่านอยู่นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็หลักๆก็คืออัปเดต แมปใหม่แล้วก็อัปเดตระบบต่างๆให้มันดีขึ้น แล้วก็แก้บั๊กให้ดีที่สุดก่อนก็เปิดนะ เพราะว่ามาอย่างนั้นนะครับ ก็ ให้เวลาเขาหน่อยนะครับ เราก็เชื่อเขาแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณที่รับชมครับทุกคน บ๊ายบาย